ค่ะพี่น้องที่รัก วันนี้เราก็จะมาผัดมะเขือยาวนะคะมะเขือยาว2ลูกล้างทำความสะอาด แต่เราก็จะมาหั่นนะคะ ก่อนจะหั่นก็จะมา ใส่หมูสับ1ขีดนะคะ แล้วก็พริกเผ็ดน้อย2เม็ดแล้วก็กระเทียมจีนนะคะ1หัวนะคะ เพื่อนๆที่ต้องใส่นะคะ แล้วก็ผงนัวหรือว่าผงชูรสถ้าใครทานก็ใส่นะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวค่ะ ก็มี เต้าเจี้ยวนะคะ ที่ต้องใส่ด้วยนะคะ เต้าเจี้ยวค่ะ ดอกน้ำตาลนิดหนึ่งนะคะ ส่วนน้ำมันหอยใครอยากใส่ก็ใส่ใครไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็มีค่ะ จะมีโหระพาขาวนะคะล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็จะหั่นนะคะ โอ้ยังอ่อนอยู่เลยเพื่อนๆโอเคอยู่ค่ะเขาอ่อนนะคะ ถ้าเขาแก่ ก็จะผัดไม่ค่อยอร่อยนะคะ เราก็จะหั่นแบบนี้นะคะ นำไปลวกนะคะ ไปลวกก่อน หนึ่งจะไม่ดำสองก็จะสีสวยค่ะเพื่อนๆเราจะนำมะเขือยาวไปลวกก่อนนะคะ มะเขือยาวนี่อร่อยแล้วก็มีประโยชน์นะคะเพื่อนๆ เราก็นำเกลือลงนะคะ มะเขือเราก็จะสีสวยนะคะเพื่อนๆ มะเขือลงลวกนะคะ ลวกจนมะเขือสุกเลยนะคะเพื่อนๆ พอสุกได้ที่แล้วเราก็เอาขึ้นนะคะเพื่อนๆเอาขึ้นเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ พอค่ะ ใส่เยอะจะเลี่ยนนะคะเพื่อนๆ เราก็ใส่หมูลงไปนะคะ พอหมูสุก 95% แล้วเราก็ใส่ผักลงไปนะคะเพื่อนๆ ก็ใส่มะเขือลงไปนะคะ เราก็จะใส่ผงนัวไปประมาณนี้นะคะ ใส่น้ำตาลไปประมาณนี้พอค่ะ เพราะว่า มะเขือเขาจะหวานนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวไป2ช้อนโต๊ะพอค่ะ โทษค่ะใส่เต้าเจี้ยวพูดผิดใส่เต้าเจี้ยว <laughs> ใส่เต้าเจี้ยวนะคะ2ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะนะคะพูดผิดค่ะขอโทษค่ะ เราก็ค่อยๆคนนะคะ เราก็จะได้ผัดมะเขือยาว1ไม่ดำ2อร่อยมากมายค่ะเพื่อนๆลองทำนะคะ ใส่นางเอกลงไปค่ะเพื่อนๆนางเอกนี่ขาดไม่ได้นะคะ คือตัวหลักอร่อยถ้าไม่ใส่เขาก็ไม่หอมเนาะ หอมมากมายเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆนะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ